แม้ว่าวันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 จะลดลงจากเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าหลายพื้นที่ต้องยอมรับว่ายังคงมีค่าเกินมาตรฐานอยู่คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดูจากอากาศแล้วยังคงมีโอกาสที่ค่าฝุ่นจะเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะ มีหลายโรงเรียนของกรุงเทพมหานครค่ะ ก็ได้มีการวางแนวทางรับมือเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ โดยเฉพาะมีการจัดที่เซฟโซนให้กับเด็กๆเข้าไปอยู่ได้ถ้าหากเกิดวิกฤตอากาศปิดค่าฝุ่นสูงมากนะคะ ไปดูแนวทางต่างๆเหล่านี้นะคะ จากรายงานของคุณรัตยาเรืองขจรค่ะ
ห้องประชุมขนาดใหญ่จุคนได้มากสุดถึง 200 คน ถูกจัดให้เป็นพื้นที่เซฟโซนของโรงเรียนพระราม 9 กาญจนาภิเษกเขตห้วยขวาง ใช้สำหรับเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้นักเรียนเข้ามาอยู่ได้ ในช่วงวิกฤตที่ค่าฝุ่น PM 2.5 สูงเกินมาตรฐานจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ภายในห้องติดตั้งเครื่องปรับอากาศจำนวนเพียงพอสำหรับการถ่ายเทอากาศได้อย่างสะดวก ซึ่งที่นี่มีการเตรียมห้องเซฟโซนขนาดใหญ่ไว้ 3 ห้อง ไม่นับรวมห้องเรียนบางห้องที่มีเครื่องปรับอากาศอยู่แล้ว ก็จะปรับใช้ให้เป็นเซฟโซนชั่วคราวเช่นกัน เพียงพอสำหรับนักเรียนทั้งหมดที่มีประมาณ 1,000 คน ส่วนเรื่องความสะอาดก็ต้องเข้มงวดมากขึ้น อย่างห้องเรียนอนุบาลห้องนี้ ครูประจำชั้นเล่าว่า ต้องเพิ่มการเช็ดราวของบานประตูหน้าต่างทุกบานให้ถี่ขึ้น เป็น 3 ครั้งต่อวัน เพราะในช่วงนี้หากเช็ดเฉพาะในเวลาเช้า ไม่ทันถึงเที่ยง ฝุ่นก็จะเกาะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
เราเดินหรือเรายืนเนี่ยบางทีแบบ มันจะแสบคออย่างเงี้ยคือเราจะรู้เลยว่าคือฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบลูบไปอย่างเงี้ยหรือจับอย่างเงี้ยติดมือมาเลยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าฝุ่นเยอะแต่ด้วยความที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วคือจะทำเช้าเย็นเช้าเย็นคือเช้าก่อนน้องมาแล้วก็เย็นหลังจากน้องกลับแล้วเราก็จะทำอย่างนี้ทุกวันเป็นประจำ
ส่วนตรงนี้คือลานสนามกีฬาในร่มของโรงเรียน เพิ่มต้นไม้ใหญ่ปลูกไว้โดยรอบให้เป็นเซฟโซนธรรมชาติ ใช้เป็นจุดรวมตัวของนักเรียนในวันที่ค่าฝุ่นอยู่ในระดับยังไม่สูงมาก ไม่ให้ออกไปวิ่งเล่นกลางแจ้ง และยังใช้เป็นที่พักคอยในช่วงเย็นที่รอให้ผู้ปกครองมารับ ผอ.โรงเรียนบอกว่าเตรียมพื้นที่ไว้ตามมาตรการรับมือค่าฝุ่น PM 2.5 ของกทม.ที่มีการวางแผนมาก่อนแล้วล่วงหน้า โดยให้จัดห้องเซฟโซนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วและช่วงนี้ที่ให้งดกิจกรรมกลางแจ้ง วิชาพละที่เคยมีก็ต้องปรับเป็นการขยับร่างกายเล็กน้อยภายในห้อง และให้ความรู้วิชาสุขศึกษาเพิ่มเติมแทน
แต่ในกรณีที่บางห้องที่มันเกิดเด็กภาวะที่อึดอัดนะฮะในจามบ่อยเนี่ยเราก็จะมาเข้าในส่วนตรงนี้ ปรับกิจกรรมการเรียนการสอนนะแต่ส่วนใหญ่เราจะดูนะว่าเอ๊ะอากาศ เราเห็นว่าเมื่อวานน่ะ190งดหมด แต่ตอนเย็นมันเหลือ60หรือ50เราก็ให้ปกติไป นะครับเราจะดูคือจะขึ้นจอให้เห็นเป็นช่วงๆ
และอีกหนึ่งมาตรการนะคะในการที่จะช่วยลดฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ที่ช่วงนี้วิกฤตนะคะ ก็คือการประสานขอรถน้ำเหมือนที่มาฉีดด้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งผอ.โรงเรียนนะคะ สามารถประสานได้โดยตรงกับผอ.เขต ในการที่จะขอรถน้ำนะคะ มาฉีดพร้อมกับเจ้าหน้าที่เพื่อทำความสะอาดชะล้างฝุ่น เป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะ ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เด็กๆในโรงเรียน ต้องเผชิญกับวิกฤต PM 2.5 ค่ะ ส่วนที่ชั้น 5 ของอาคารเรียนมีการติดตั้งสปริงเกอร์พ่นละอองน้ำระหว่างอาคาร ช่วยเพิ่มการป้องกันฝุ่นไว้อีกทางหนึ่งด้วย รวมทั้งการให้ความรู้กับนักเรียนและผู้ปกครองถึงอันตรายของฝุ่น PM 2.5 และความสำคัญในการป้องกันตัวเอง เหล่านี้คือมาตรการที่จะยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องจนถึงกุมภาพันธ์ปี 64 หรือจนกว่าจะกลับสู่ภาวะปกติ อย่างไรก็ตามมีเสียงสะท้อนถึงการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งหาทางป้องกันฝุ่น PM 2.5 ในระยะยาว ให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็ว เพราะทุกปีในช่วงเวลาเดียวกันนี้ ทุกคนต่างต้องเผชิญกับการรับมือฝุ่นจิ๋วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะกับเด็กที่อยู่ในช่วงวัยของการเรียนรู้ และยังเป็นกลุ่มเปราะบางที่เสี่ยงต่อการได้รับอันตราย จากการสูดฝุ่นพิษเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายที่สุด รัตยาเรืองขจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน